สวัสดีครับ ตอนนี้ลุงตู่ก็มาอยู่ที่ร้านขนมโตเกียวขนมบ้าบิ่นนะครับ ที่ ตลาดลุงสนครับ ตลาดนัดลุงสนเนาะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในเลยครับผม เห็นลุงตู่ซื้อ ขนมบ้าบินครับ เอาบ้าบิน
ครับ
ขนมโตเกียวเดี๋ยววันหน้าค่อยมาซื้อ
ครับ เอาอะไร
เอา20 บาทครับ ขนมโตเกียวขนมบ้าบินนะครับ ที่ตลาดลุงสนครับผม ผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมอุดหนุนน้องเขาด้วยนะครับ ขายมาขายแต่กี่โมงนี่หนู
ประมาณ8 โมงครับ
ฮะ
8 โมง
เหรออ๋อ ขายดีขายดีครับ เป็นอาชีพสร้างรายได้นะครับผมเนาะ อาชีพสร้างรายได้อีกอาชีพหนึ่งครับผม
มาขาย
น่ากินนะ เออเดี๋ยววันไหนค่อยมากินขนมโตเกียวครับ เดี๋ยววันนี้กินขนมบ้าบินไปก่อน ผ่านไปผ่านมาตลาดลุงสนก็อย่าลืมมาอุดหนุนด้วยนะครับ นี่แหละครับ ตลาดลุงสน ก็อยู่หน้า ร้านขายยาครับบิ๊กซี น่ากินมากๆเลยครับ น่ากินมากๆเลยเนาะตลาดนัดลุงสนครับ ผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมอุดหนุนน้องๆเขาด้วยนะครับผมเนาะ คลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับผม